เอาละครับยกแรกเริ่ม นะครับชิงกันอยู่นะครับโอ้โหไม่รีบ โอ้ ว่าใช้ได้นะครับตีนะครับโอ้ จะเดินขยับเข้าหาตามสไตล์แล้วนะครับฉายตะวันโอ้โห ความรุนแรงนี่อยู่กับฝ่ามีแข้งขวานะครับโต้คืนแล้วด้วยกันทั้งคู่โอ้ ปักหลักสู้โอ้โหสวยเลยครับฉายตะวันพยายามจะโต้ด้วยนะครับเกมเริ่มจะเดือดนี่แหละครับแข้งขวานี่ถือว่าเป็นจุดขายเลยนะครับของ เตะซ้ายต่อยซ้ายหนักเอาเบียดเข้าไป วงในมาดูกันที่วงในพยายาม เหลือเปล่านะครับไฟนี้นี่ แบบนี้นะครับจะเปิดโอกาสให้เพชรขุนศึกนี่เดินออกแข้งได้ เอาละครับเริ่มจะเกี่ยวเริ่มจะโต้มีหมัดมีศอก นี่นะครับโอ้ เอาฉายตะวันโอ้เพียงยกที่สองนะครับ เกมเริ่มเปิดของฉายตะวันสองเม็ดแล้วโอ้โหเพชรขุนศึกก็มีศอก
ครับ ฉายตะวันโอ้เตะซ้ายศอกซ้ายเจอแข้งขวาเพชรขุนศึกกับศอกขวาขึ้นเหมือนกันเอาแล้วมา แบบนี้นี่ไม่ต้องฟังเสียงระฆังมาแล้ว สายไปครับทางด้านของฉายตะวัน ไม่รู้ว่าตะวันเป็นอะไรถึงไปฉายมันไว้ เรียกเลือดกันก่อนแล้วครับยังไม่มายังเหนียวกันอยู่ครับเสียบเข้าไปเพชรขุนศึกน้ำเงินโอ้ศอกจามหน้าตามด้วยตีนซ้ายฉายตะวันพยายามจะเอาคืนขยับเข้าไปศอกโอ้ยแม่จังหวะเสียหลักกรรมการให้โอกาสถีบยอดอกหงายเงือบไปอีกที ไม่เจ็บแต่เขินแข้งซ้ายหลุดโดนหัวตุงขึ้นมาเอาไม่ยอมใครคุณเองตบมาแล้วแข้งขวาโอ้โหเอาใครเป็นใครกูไม่รู้แล้วมึงใส่กันไม่หยุดแบบนี้
อ้าวผมขอรับช่วงต่อครับพี่ติ๊บตะคอแตกแล้วครับพี่ติ๊บคอคอแตกไปแล้วครับโอ้โหใส่กันแบบนี้ อ้าวศอกมา
โอ้มาแล้วครับภาคยกนี้มัน
<laughs> มันหาอยู่แล้วฉายตะวันเอาหลุดหลุดเจอทำโทษ
ไม่หยุดได้ไงคุณเหนื่อยอยู่แล้วแต่ทุนไปทีสายหลุดอีกแล้วครับศอกจามแค่โอ้เข่าซ้ายบางลีเก็บสายชะสิบสี่ครึ่ง
สิบสี่นะเอาครึ่งเอาอ้าโอ้
อ่า เอาอีกนะฝากติดตามด้วยนะ
อ่าเอาเอา
เรียบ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 ร้อย
ช้าก่อนลาครับ ดูภาพช้าก่อนลาครับ ศอกนี้นี่ครับ ก่อนหน้านี้ก็มีมาสองแล้วนะครับแล้วเนี่ยช็อตสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ อืมแหมวันนี้ เล่นเอาคอแหบเสียงแห้งไปเลยครับ นี่คือทั้งหมดนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับผิดพลาดประการใด